วันนี้มาวัดที่สามของ ของการทริปการเดินทางทริปนี้นะคะ อันนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ นี่ ว้าว ใหญ่มากแล้วก็ร่มรื่นมาก คือวัดสุชนนะคะ ฝนเพิ่งตกพื้นก็เลยจะเปียกชุ่มฉ่ำ อันนี้เป็นคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณวัดสุชน เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้กันนะคะ อันนี้ สวยงามมาก นี่คือชุดไหว้
เท่าไหร่โบ
เขาบอกว่าสแกนได้ค่ะ จุดที่หนึ่งไปซื้อ แล้วก็จุดที่สองก็มาเขียนตรงผ้าแดงตัวนี้นะคะ เขียนชื่อนามสกุลวันปีเกิดของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ เขียนลงผ้าแดงตรงนี้ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปห้อยข้างบนกัน อ่ะ นี่เขียนชื่อนะคะ ที่ผ้าแดงเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยพี่แนนมีเลขด้วยนะ
เลขสิ ไหนเลข เราได้เลขอะไร สาม สามเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเลย ที่ลูก ที่ลูกหยิบเลย
เขียนที่ไหนชื่ออะ
เขียนบนผ้าเลยค่ะพ่อ ของพ่อเลขอะไร
อืม
เอาเขียนเลยเขียนว่าอะไร
เขียนชื่อ
ชื่อเราเขียนชื่อแม่ด้วย
จะทำให้ใครก็เขียนไปคนนั้น
อะ ตัวเราทำให้ใครอย่างเงี้ยเหรออ่ะชื่อผู้นี้ให้ไปยังชื่อผู้มีชีวิตดีกว่าผู้มีชีวิตก็พ่อแม่ผม
มีชีวิต
แล้วหนูเขียนให้ฉันด้วยไม่ชีวิตอยู่
มันจะไปเกิดไปหรอ
จะไปเกิดด้วยเหรอ
วันเดือนปีเกิดก็ดี
ชื่อนามสกุลวัน
ชื่อคุณวันเดือนปีเกิด
ไปติดแผ่นทอง เสร็จแล้วก็ไปติดแผ่นทอง ติดตรงนู้นดีไหม หรือว่าติดตรงนี้
ที่ตรงนี้เลย
ไม่เขียนพ่อนู้นไหม
วัดสุชนไม่ได้เขียน
พ่อนู้นเขียนด้วยแต่แนนไป
พูดไปแล้วอะ
อ้าวเขียนแล้วไม่เป็นไรเขียนได้เขียนต่อไปเขียนชื่อพ่อด้วย เอาสาม เอาตามบัตรประชาชน เอาตามตามบัตรประชาชนเลยเหรอ
<laughs>
แหมมันคนหลายระดับจังนี้ อ่าสามเบ็ด
แว่นนะอยู่ตรงนั้นนะ
นี่เหรอคาถาเหรอ
อ่า
นี่ได้ไหม
น่าจะได้
ฮะคาถา
ให้ลูกไม้ปีจอหรือให้เราปีเถาะ ให้เราละกันปีเถาะ Where is ปีเถาะ
สูงสูงสูง
เดี๋ยวใช่ไหม
ไปไหนลุงอะ
ให้ลูกปีจอ แล้วลูกก็เกิดปีจอ เอาไปค่ะ ลงที่คนนี้
ตีละครั้ง
ไม่ต้องถ่ายขังไม่ได้ขัง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทางคนนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ ถึงลูก้า คาเฟ่แล้ว มา เข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไร นี่คือวิว และเด็กงอแงหนึ่งคน ว้าว Merry Christmas
จากดู ก็อดซิลล่าแล้วก็ไม่ยอมเลิกนะครับ เด็กคนนี้
วันนี้ลูก้าเลี้ยงวันนี้ร้านลูก้า
ชื่อ คุณลูก้า
ลูกันครับ
นี่ครับเด็กงอแงหนึ่งคนครับ
งอแง
แอบไปแล้วครับ
แอบแล้วครับเขาทำผิด
ดูก็อดซิลล่าครับ แล้วก็ไม่ยอมเลิกครับแอะ นี่ครับ
ก็ซิล่ามา
ใช่ไหมครับคนนี้ด้วยไหมครับ คนนี้ด้วยไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ โอ้โหดูดีพามาทะเลสวยขนาดนี้
ทะเลสวยแต่ว่า มีคนดูก็ซิล่าครับ
ง่วง ง่วงเหรอครับถ้าง่วงก็ไม่ต้องดูนะครับ โอเค
โอเคครับ
ครับเฮ้ย
โมไอ้ทูแก่กว่าเหรอ
สักสี่สิบเลยมั้ง ยะ
ทำไมมันมีสองล่ะ มี นี่มัน นี่ กิน และสนามเด็กเล่นก็มีนะคะ ใครอยากมามาที่นี่ได้เลย เดี๋ยวไปเจอกันบนรถนะคะบ๊ายบาย
ไปไปกินเฟรนช์ฟรายครับ บอกคนในกล้อง โอเค
เข้าถุงเท้าสิลูก ถุงเท้าเปื้อน
S O I โอเค หัวโอเค
พระตำหนักศาลกรมหลวงชุมพรแล้วนะคะ อันนี้คือทางเข้า เข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างติดกับทะเลเลย อันนี้น้องมาขายของนะคะ
ขนมขายนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ
มาดูได้
ว้าว นี่คือบ่ออะไรครับ
บ่อที่ท่านของขุดไง
โอ้ เข้าไปดูสิ
ห้ามปีน
อ้าว ปีนเข้าไปได้นี่
ไม่ได้
มันไม่รู้ มีอะไรปิดอยู่เลย
โอ้ มันมีอะไรปิดอยู่กันเราตกไง
ถ้าเราล่นไปอะขึ้นขึ้นไม่ได้ มันหลุดกั้นเอาไว้
แต่
ไหน
ถ้ามันถ้ามันกล้านะสร้างบันไดไว้ด้วย
ไปดูทะเลตรงนู้นยัง ไป เดินตามป๊าป๊าไป
นี่ครับ
ระวังล้มนะ นี่คือจุด ชมวิวนะคะ โอ้ มีจุดประทัด เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ ปืน ปืนใหญ่
อาคารด้วย
อุ้ย ขึ้นไปข้างบนเหรอ ขึ้นได้เหรอ ไปดูสิ ไม่ได้เขาปิดประตูแล้วไง มันคือที่จุดประทัด เนี่ยเขาเขียนที่จุดประทัด เนี่ย โดมนี้หรือเปล่า เอาไหม ปีนขึ้นไปดูวิวไหม
เราไปดักตรงมา
ประตูเขาปิดอะสิ โอ้ อันนี้เรือ ดูโน่นโน่นโน่นข้างบน
ตุ้ม ตุ้มเจ็บมือ
มีเรือข้างบน อุ้ย pirate ปะเนี่ย เรือ pirate ปะเนี่ย เนี่ย
ปุ้งปุ้งอุ้ย
มีอะไรอ่ะ พี่ม้าด้วยเหรอ
ฟิวปาระเบิดไปวันระเบิด
โอ้ยลนลนลน
สี่เก้า
ว้าว อย่าเพิ่งเดินไปนะ เดี๋ยวรถมา
เงี้ยวเงี้ยว
ไป ขึ้นมาได้ โห
ระเบิดนะ
เหมือนเรือหา treasure สมบัติเลย
แต่มีน้ำอยู่ รีบขึ้น
รีบไปเร็ว โอ้ย แคนนอน โอ้วิว เขาไม่ให้ขึ้น น่าจะไม่ให้ขึ้นนะ
ไหน
มันเป็นม้าแบบว่าไม่ใช่ม้าของเล่นน่ะ
มาลูกบ้าน
มารูปปั้นที่แบบให้เราดูเฉยๆ
ปังโอ้
นี่ดูวิวนี่ อันนี้คือพระตำหนักที่อยู่ข้างบน เหมือนข้างบนภูเขาอีกทีหนึ่ง เดินขึ้นมา ก็จะเห็นวิวหาดตรงนี้เลย แต่เราจอดรถไว้ข้างล่างก็ได้ หรือจะเอารถขึ้นมาข้างบนตรงนี้ก็ได้นะคะ แนะนำให้ขึ้นมาไว้บนนี้ เพราะว่า ตำหนักตรงนี้ให้จุดธูปไว้ข้างหน้าได้
โอ้
อ๋อท่านชอบดอกกุหลาบแน่เลย เห็นวิวทะเลตรงนั้นได้เลยมันเป็นอ่าวนะคะ ใครที่ผ่านก่อนจะขึ้นกลับปานแวะมาตรงนี้ได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีฝนอ่ะก็จะเห็น น่าจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินด้วย โอ้
ออกเรือ
ออกเรือประมงไปเลยจ้า อย่าไปดึงนะ ลงมาลงทางเดิม โอ้
ขึ้นหน้ารถเอง มันขึ้นหน้ารถ
ขึ้นไปเลยจ้า
ไม่ได้
ว้าว เหมือนรถจริงๆอะแต่ทำจากยาง ยางของล้อรถยนต์ เท่มาก นี่เห็นวิวหาดตรงนี้ด้วยนะคะ แต่วันนี้คลื่นแรงมากเพราะช่วงนี้มรสุมเข้า วิวหาดทั้งหมดเลย กำลังไปที่พักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโดม สแตนดาร์ดเพชรแล้วก็ family อันนี้ อันนี้คือ family นะคะ มีอ่างอาบน้ำอันนี้ด้วย ใหญ่มากๆเลยค่ะ
ไปเอาเอาเหรอ
แล้วก็นี่คือห้องนอน เป็นโดมแบบนี้เลย
นี่มันมีโคมไฟตรงนั้นด้วยมันเปิด
ว้าว
กันเปิดไปแล้ว นี่ มันจะมีปุ่มกดตรงเนี้ย
ไหน
เนี่ยปุ่มกดตรงเนี้ย
ไหนลองกดสิ ว้าวไฟ
แสง
โอ้ มีหลายสี
เอ้ย
พอแล้วแสบตา
แสงเนี้ย
ห้องค่อนข้างกว้างมาก นี่เลยค่ะวิว
ไม่สีเนี้ยสวย
ดีมากกลางคืน โดมนี้ สามพันหกร้อย บาทนะคะ นี่คือห้องอาหารนะคะ ปิดทริปของวันนี้ก็คือจะเป็นเล่นสระน้ำนะคะ บ้านนี้จะเล่นสระน้ำคุ้มที่สุดแหละ แวะทุกสระทุกอันของที่พัก อันนี้คือจะเป็นกรูดแคมปิ้งที่แถวบ้านกรูดนะคะ อยู่แถวประจวบนี่แหละ
คุณอย่าลืมว่าคุณห้ามโดนสี่สี่โอเคครับ คุณอยากตายผมไม่ตาย ผมไม่เอา
Good morning. Good morning. Good morning ครับ ตอย <laughs> ตุย Good morning เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเราเราเรา จุย
กินข้าวเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปปั่นจักรยานอันนี้กัน ไปเลย แล้วเดี๋ยวไปถ่ายถ่ายรูปตรงนี้ ไปแล้วนะจ๊ะ ไป
เขาให้ออกไปเล่นข้างนอก
ออกไปแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวกลับมา เออ ข้างหลังข้างหน้าข้างหลัง
ไม่ใช่กลับมา
เขากำลังกินหญ้าเธอ
ทุกตัวเลย
เขามองลูกัสลูก้า ไม่ต้องไปใกล้
เนื้อถูกไหม
ถอยมาเถอะเขาตกใจเขานึกว่าเราจะไปทำอะไรเขา พี่วัวงงแล้ว
มีมดอะไรบางอย่าง
ใช
มันมีอะไรทิ่มเท้าปะอะ
่ อ๋อ ทิ่มเท้าน่าจะเป็นกิ่งไม้เนี่ย ไป หล่นนะครับ กองฟ้ามัวมาก เดี๋ยวเราดูคนหล่นนะ
นะอะไรสัก
เหนื่อยมากจ้ะ
อะไรอ่ะ เจ็บเจ็บปวดใจอยู่
เจ็บหัวใจ
ก็เดินอยู่
วันนี้เจ็บหัวใจ
เอา
ตอนนี้เรากำลังจะไปให้อาหารปลาแล้วนะครับ
มันไม่หล่นมันมี เฮ้ยตัวนั้นมันตัวเดิมเลยอ่ะ
ไม่ใช่ตัวใหม่
ใช่ตัวเดิม
เอาตัวเดิมตรงนู้นน่ะเหรอ
ให้เพิ่นเจอ ค่ะเจอได้ที่ไหน ในน้ำอ่ะเพราะว่ายน้ำเก่งแต่ ว่ายน้ำได้ด้วยนะ
กำลังไปให้อาหารปลานะครับ
ข้าฉลามยังได้เลย
เชิญลงทางนี้ครับเอากินหญ้ากะทีบีให้เขาหน่อย
นี่แบบนี้นะ
แบ่งครึ่งหนึ่งอีกทีหนึ่ง
แบบนี้ได้ละ
ใหญ่ไปอีกครึ่งหนึ่ง
ไม่ใช่
อีกครึ่งหนึ่งของอันนั้นอะ โอ้ย ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับลูก้า บ้านเราอยู่ที่ไหนครับ
บูรณะกานะ
บ้านบุรีกันนกจะกลับบ้านแล้วนะคะ bye bye ค่ะท่านคุณผู้ชมก่อน bye bye เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ